สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเล่น dungeon ตะลุย dungeon ใน map ทะเลทรายนะคะ ซึ่งสำหรับ map ทะเลทรายก็จะมี dungeon เพิ่มมา3 dungeon หมายถึง dungeon ที่ไม่ใช่แบบว่าวัสดุอัพพรสวรรค์หรือว่าพวกแบบ อัพเลเวล เรียกว่าอะไรนะ อัพอาวุธนะคะ dungeon ที่เพิ่มมาก็จะมี 1 2 และก็ 3 นะคะ เริ่มเลย แต่ละ dungeon ก็จะมีที่ต่างๆกันไป ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ dungeon แรกจุดเริ่มต้นของทรายสีชาด ตามตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งเคยมีเจ้าชายองค์หนึ่งถูกบิดาเนรเทศและถูกคุมขังอยู่ในคุกแห่งนี้ ในความเดียวดายและถูกลืมเลือน อันไร้แสงตะวัน โอเค การรู้แจ้งแห่งสีทองเหลืองจึงได้ถือกำเนิดขึ้นณที่แห่งนี้รางวัลก็จะมีอันนี้นี่อันนี้เป็นโอกาสได้รับ อันนี้เหมือนเป็นชื่อการท้าทายไหมมุมหนึ่งของจุดจบ ถามว่า dungeon แห่งนี้มาแต่ใด คือจริงๆถ้าเรามาตาม quest เราวิ่งมาหา มาตาม quest แดนฝันทองคำนะคะ ก็จะเจอ dungeon นี้จริง หรือไม่ได้มาตาม quest ก็สามารถ เราคิดว่าน่าจะสามารถเปิดได้เลยนะเพราะว่าพื้นตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องผ่าน quest หรือผ่านอะไรมากมาย นะคะ เข้าไปด้านใน แนะนำเลเวล 90 และมีกระแสพลังผิดปกติ แนะนำตัวธาตุไม้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวอีกส่วนหนึ่ง ครั้งหนึ่งนักปราชญ์เคยถกเถียงกันเรื่องประเด็นความฝันของราชาแห่งทะเลทราย ในมุมนี้ของเมืองโบราณนะ ไม่มันโบราณไม่มีนะหลังฟองสบู่แตกไปสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นห้องลับสำหรับที่ขังนักโทษ และในปัจจุบันมันคือแหล่งเพาะพันธุ์ของเหล่ามอนสเตอร์ แต่ภายในอาจจะยังเหลือสมบัติจากครั้ง อดีตอยู่ก็เป็นได้ มอนสเตอร์ ตัวนี้เลยเหรอ โอ้คาซึฮะเราไม่ไหวแน่นอน มีตัวนี้ด้วยอ่ะ ต้องเอาตัวน้ำแข็งตัวไฟไปละลายใช่ไหม อันนี้มีปฏิกิริยาติดไฟปลุกเร้าบีบอัดแผ่ขยาย แผ่อีกแล้ว งอกเงย หรือ hyperbloom หรือเบ่งบานจะปล่อยคลื่นกระแทกออกมา โอ้ งั้นทีมเราก็น่าจะยังไหวอยู่นะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะอ่านรายละเอียดของกระแสพลังผิดปกติ ส่วนใหญ่ก็คือ buff เพิ่มความการโจมตีของธาตุไม้เพิ่มขึ้น ตรงนี้ไม่มี ไป มีอันนี้ แสดงว่ามีห้องเดียวถูกไหม แล้วก็น่าจะเป็น ไม่รู้แหละ ตรงนี้อาจจะเปิดได้ก็ได้ หรืออาจจะเปิดไม่ได้ เอาเป็นว่าท้าทายไปก่อน อันนี้ก็ลักษณะเหมือนลิฟต์เลย เอาอีกแล้วนะ ความกำจัดศัตรู เดี๋ยว ไป มาถึงก็อย่าง นี่แน่ อยู่ไหน อยู่ไหน มา ใส่ไปคอเล่ นี่แน่ ต้องใช้แล้วคาซึฮะ ไป อยู่กันหลายๆคน อุ้ย เฮ้ยคอเล่อีกนิดนึง อันติหนูจะมาแล้วเนี่ย มาแล้ว อันติมาแล้ว Don't touch me จ้า โทษโทษ กระจายไป มาอีกคู่หนึ่งใช่ไหมเพราะว่าต้องมี นี่ไงล่ะโอ้โหดีนะเขาไม่มีอ้าวอ้าวดีนะแบบ มัน อุ้ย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  ชิโนบุมาก่อนเลย <laughs> ไม่มีเวลากำลังจะบอกว่ามันไม่มีเวลาแต่ว่าเหมือนโอ้โหกว่าจะละลายเกราะได้ <laughs> จะ วุ่นวายหน่อยนะทุกคน นี่แน่ ไม่รู้แหละใส่ไปให้หมดทุกอย่าง เอ้าท้าทายสำเร็จแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ หมดก็หมดได้ มันหมดแล้วอะคุณ เป็นดันเจียนที่ไม่แจกกล่องอะไรเพิ่มเลยแต่ได้ท้าทายอย่างเดียวจริงแล้วดูชิโนบุบอกว่าฉันแบกทุกคนหลังหักมากเลยนะเมื่อสักครู่นี้ <laughs> แบบ เอาเป็นว่าชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะก็จะเป็นตะลุยดันเจียนสั้นๆมีเพียงเท่านี้อุ้ยตรงนั้นก็แร่ตรงนี้ก็แร่ จบเราจะไปเก็บแร่แล้วคุณ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ